พ่อค้าวันนี้มีผักอะไรมาบ้าง
อืมเออ เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีคะน้านะ
ขอเลือกคะน้าหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเปลี่ยนทิศมะระให้หน่อยเพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย
ทำไมล่ะ
หันมารักเราหน่อย
ขอโทษนะครับ แฟนมึงขอพับ พับพับพับแฟนมึงขอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลยแฟนมึงมันนอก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 แดกนันสต็อป ตับตับตับรีบมารับก่อนค่อยไปเคลียร์กัน